ถ้าเรื่องของทางแพ่งแล้วนั้นเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องของการว่าจ้าง นะว่าจ้างในเรื่องนี้
อืม
ซึ่งนี้
ค่ะ
ในเรื่องของการว่าจ้างในเรื่องนี้ ถามว่ามันจะต้องมีลายลักษณ์อักษรแค่ไหนอย่างไร นะ มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีลายลักษณ์อักษรไม่เหมือนกับเรื่องของการเช่า
อืม
นะที่ถ้าไม่มีสัญญาเช่าก็ฟ้องผิดสัญญาเช่าไม่ได้
อืม
แต่รายละเอียดของข้อตกลงอันนี้ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญ นะว่าตกลงผลิตกันจำนวนเท่านั้นเท่านี้มีใครรู้เห็นอะไรมันเป็นเรื่องที่ ในเมื่อไม่มีอักษรเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องที่ต้องไปพิสูจน์กับพยานบุคคลเนี่ย
อืม
นะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียด นะแล้วก็น้ำหนักในการ ที่จะไป พิสูจน์กันในศาลเนี่ยนะมันก็เป็นสิ่งที่ ค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน
อืม
ทีนี้ว่าในเรื่องนี้ นะครับในการติดต่อว่าจ้างเนี่ย ถึงแม้ว่าถ้าไม่มี เป็นสัญญาเขียนไว้อักษรเนี่ยมีการแชทไลน์มีอะไรกันหรือเปล่าหรือว่าคุยกันทางเฟซเฟิร์ส ถ้ามันมีการแชทกันทางไลน์ต่างๆนะมันก็อาจจะเอาเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
อืม
เข้ามาจับนะว่ามันมีการ ติดต่อทีนี้ข้อความที่แชทกันเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญว่าข้อความเนี้ยมันมี รายละเอียดมันมีความชัดเจนแค่ไหนนะที่ทางพ่อค้า เขาอ้างว่าพิมรี่พายเนี่ยสั่งจำนวนเท่านั้นเท่านี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ เขาส่งไปให้ แล้วก็ที่ก่อนจะเลิกเนี่ยได้มีการบอกเขาไหมว่า สินค้าน้ำปลาร้าที่ส่งไปนั้นเนี่ยมันไม่ได้คุณภาพไม่ได้มาตรฐานให้เขารู้ล่วงหน้าหรือเปล่า
อืม ค่ะ
หรืออยู่ๆก็บอกเลิกเลยแล้วบอกว่าสินค้าคุณเนี่ยขายไม่ได้มีมาตรฐาน
อืม ค่ะ
อะไรพวกนี้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องมานั่ง ซักไซหาข้อเท็จจริงก่อนน่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ